ดูหูสามสิบบาท ถูกมากๆเลยเนี่ย ตลาดนัดเอื้ออาทรบึงกุ่ม เรามาลองชิมรสชาติกัน ว่าจะแซ่บขนาดไหน โอ้ รสชาติ อร่อยมาก หอม หอมมากๆเลย รสชาติอร่อยมาก อืม ได้ขนมจีนก็ต้องเยอะ ลูกชิ้นก็มีด้วย ผักก็ครบเครื่องเลย หมดแค่มื้อละสามสิบบาทได้ครบขนาดนี้ หาได้ยากมาก อืม อร่อยมากๆเลย อืม อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยถูกเยอะ ดี อืม อืม อร่อยมาก อืม โอ้ อร่อยมากๆเลย อืมอร่อยอร่อย สามสิบบาทเอง ถูกมากเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนมาลองชิมกัน ที่เอื้ออาทรบึงกลุ่มร้านขนมจีนขายในตลาดนัด สามสิบบาท ขนมจีนก็เกือบครึ่งโลน้ำยาก็เต็มถุงลูกชิ้นก็มีสามสี่ลูก ผักก็มีให้โอ้ยแล้วรสชาติก็อร่อยมากเลย ลองชิมกันนะ ดูสิ น้ำข้นมาก อยากให้เพื่อนๆมาชิมกัน สามสิบบาทเองถูกมากเลยนั่งรถมาจากเดอะมอลล์บางกะปิมาเอื้ออาทรบึงกลุ่มแค่สิบบาทเองไปกลับยี่สิบในตลาดนัดมีของกินถูกๆเยอะมากมายแถมอร่อยอีกต่างหาก ลองมาชิมกันดูนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวหาว่าแซ่บแล้วไม่ยอมบอก อยากให้มาชิมกัน ของถูกแล้วดี อร่อยอีกต่างหาก ได้ก็เยอะ สีน้ำเข้มมาก น้ำแบบ อย่างนัว ของเขาว่าทำสองน้ำ น้ำกะทิกับน้ำแกงป่า แต่อันเนี้ยเอาผสม เอาผสมแล้วมันนัว แกงป่าก็อย่างเดียวก็อร่อย กะทิอย่างเดียวก็อร่อย ผสมยิ่งอร่อย ลองดูนะเพื่อนนะ แค่สามสิบบาทเอง อิ่มแล้วหมดแล้ว ไว้ครั้งหน้าจะมากินโชว์อีกนะ ใครมีทีเด็ดอะไรช่วยบอกหน่อยนะ เผื่อเพื่อนจะตามไปกินด้วย อย่าลืมนะ โอเค